สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่อยู่ในห้องติวสมรรถนะ ของกับผมปลัดเอดติวสอบราชการนะครับ ในห้องติวนี้เป็นห้องติวสีชมพูนะครับซึ่งเรา นำข้อสอบ จากม.ธรรมศาสตร์ที่ออกสอบสายบริหารและอำนวยการท้องถิ่น ในวันที่ 18 ธันวาคม 2564 จัดสอบโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะแล้วก็ แบ่งการสอบเป็นภาคไปนะครับภาคเหนือ อย่างเช่นภาคเหนือก็สอบที่ศูนย์ธรรมศาสตร์ลำปางเป็นต้นนะครับ ก็ ข้อสอบของธรรมศาสตร์ก็ได้สอนได้เป็นบทเรียนให้เราได้เยอะนะครับแล้วก็ ต้องขอต้อนรับนะครับ พี่ๆปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษนะครับ ที่เข้ามาร่วมติวกับผมเยอะมากพอสมควร นะครับเพราะว่า ปากต่อปากนะครับที่ ท่านได้ คุยออกไปว่า สมรรถนะมันน่าจะติวแบบนี้นะครับก็ ท่านก็ไปบอกต่อๆกันกับคนที่รักก็ ท่าน ปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษก็ทักมาหาผมหลายท่านแล้วก็เข้าอยู่ในกลุ่มหลายท่านก็ขอต้อนรับนะครับก็ขอให้ท่าน ได้นำไปปรับใช้ นะครับทั้งห้องฟ้าห้องเขียวห้องเหลืองนะครับใช้ได้หมดนะครับเป็นเรื่องของ ทั้งทฤษฎี ทั้งของเลเวลทั้งเหนือน้ำใต้น้ำอะไรต่างๆผมมีครบชุดหมดแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็น ข้อที่10แล้วนะครับขึ้นเลข2หลักแล้วนะครับขึ้นเลข2หลักแล้ว ท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครติว นะครับก็ จะไม่ค่อยทัน คนอื่นนะครับบางทีอาจจะมาฟัง กับผมในทาง YouTube อะไรบ้างเนี่ยมันจะ ท่านคิดว่าท่านรู้แต่ท่าน คิดดูสิว่าคนที่เขาได้ไปเต็มๆทั้งหมดอะมันเหนือกว่า เราเยอะนะครับเพราะนั้น เพียงแค่ 2,000 บาทผมว่าควรจะ สละนิดนึงนะครับเพื่อผลตอบแทนของเราที่มากกว่า 2,000 บาทแน่นอนนะครับแต่บางท่านก็บอกว่า ติวไปหลายที่เสียรวมกันเป็นหลายหมื่นเอาก็ ถ้าใครมาเจอผมก่อนก็ถือว่าโชคดีไปนะครับถ้าท่านไปลองผิดลองถูกอะไรที่อื่น ก็ จะเหนื่อยหน่อยก็ต้องเสียตังค์มากหน่อยก็เป็นธรรมดานะครับ โอเคครับข้อ10นะครับ คำถามถามอย่างนี้เลยครับ ท่านในฐานะผู้บังคับบัญชา จะเลือกส่งบุคคลประเภทใด ลงทำภารกิจสำคัญ และเป็นความลับ เพื่อให้ได้ผลสำเร็จตามที่ท่านคาดหวัง กอไก่ คนที่มีความสามารถสูงที่สุด ขอไข่ คนที่สั่งงานได้ง่าย คอควาย คนที่ท่านไว้ใจ งองู คนที่ชำนาญพื้นที่ เอาละสินะครับ ท่านฝึกทำก่อนเลยครับ ตอนนี้หยุด stop นะครับ หยุด stop หยุด stop ไว้ก่อนนะครับ หยุด stop ที่ผมติวเนี่ยไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำข้อสอบเลือกมาก่อน1ข้อนะครับ แล้วเดี๋ยวมาฟังเฉลยว่าโดนไหมนะครับ มันข้อสอบสมรรถนะมันเป็นอย่างนี้แหละครับ มันน่าจะกาทั้งหมดเลยอะแล้วก็ข้อกอไก่ก็สวยด้วยใช่ไหมฮะคนที่มีความสามารถสูงที่สุดนะแล้วก็ยาวที่สุดด้วยนะครับ ถ้าเอาหลักเรื่องโชคลางเข้ามานะครับกอไก่ก็น่าโดน สั่งงานได้ง่ายไม่น่ากา ท่านไว้ใจไม่น่ากาชำนาญพื้นที่ท่านอาจจะลังเลระหว่าง2ตัวนี้อย่างเงี้ยนะครับโดยเซนส์นะครับโอเคมาดูเฉลยนะครับข้อสอบในระดับอาจารย์มหาวิทยาลัยด็อกเตอร์ทั้งหลายออกสอบ มีทฤษฎีซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ มันซ่อนอยู่ในนั้น เพียงแต่ว่าเราจะหามโนทัศน์ของมันเจอหรือยังนะครับ มโนทัศน์ข้อนี้ครับมันเป็นเรื่องของมโนทัศน์การเลือกใช้วิธีการบริหารงานบุคคล แบบคุณธรรมหรืออุปถัมภ์เอาสินะครับ ระบบคุณธรรมหรือ Merit System เนี่ยเป็นระบบบริหารงานบุคคลที่มีถ้าในเรื่องของการคัดเลือกเข้ามาเนี่ยคัดสรรบุคคลเข้าทำงานเนี่ยก็ใช้การสอบรูปแบบต่างๆ เพื่อประเมินความรู้ความสามารถเอาเข้ามานะครับโดยไม่คำนึงถึงเหตุผลทางการเมืองเลย แล้วก็ไม่คำนึงถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นหลัก คือเองเก่งเองสอบได้ผ่านเกณฑ์นะครับเอาเข้ามานะครับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ตามระบบคุณธรรมยึดหลัก4ประการดังนี้ ก็ต้องเสมอภาคในโอกาส หลักความสามารถ หลักความมั่นคงในอาชีพการงาน หลักความเป็นกลางทางการเมือง หลักความรู้ความสามารถในข้อ2เนี่ย competence เนี่ยโอเค ถ้าท่านเป็นคนเชื่อในระบบคุณธรรมนะครับ ท่านควรกาข้อนี้นะครับ ถ้าท่านเชื่อในระบบคุณธรรมนะ ท่านเป็นคุณธรรม แต่คราวนี้นะครับถ้าศึกษาดีๆ ผมอธิบายนะทั้งในห้องติวฟ้าเขียวเหลืองเนี่ยจำไม่ได้ว่าอยู่ในห้องไหนมีทฤษฎีเรื่องการบริหารงานทรัพยากรบุคคลหรือการบริหารงานทรัพยากรมนุษย์เนี่ย นะครับ ผมย้ำตลอดว่านะครับทั่วโลกนะครับไม่ได้ยึดระบบคุณธรรมในการบริหารงาน เสมอไปเขาจะใช้คู่กันกับระบบอุปถัมภ์ตลอด นะครับเพราะระบบอุปถัมภ์ก็มีข้อดี ดังนั้นนะครับ ท่านที่จะสอบเป็นสายบริหารหรือท่านจะสอบเป็นนายอำเภอเนี่ย นะครับท่านต้องบูและบุญท่านต้องมีทั้งระบบคุณธรรมและระบบ อุปถัมภ์อยู่ในตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นกระทรวงที่ได้ขึ้นชื่อว่า ระบบอุปถัมภ์ก็ค่อนข้าง เข้มพอสมควรนะครับ เฮ้ยเอ็ง จบที่ไหนมาวะอะไรเงี้ยนะครับโอเค นะครับ กูว่าแล้วนะครับกูว่าแล้ว ระบบคุณธรรม นะครับระบบอุปถัมภ์นะครับระบบอุปถัมภ์เป็นระบบ การคัดเลือกถ้าคัดเลือกบุคคลเข้าทำงานก็ใช้เหตุผลทางการเมืองหรือความสัมพันธ์ เป็นหลักนะครับอ้าวฝากคนนี้หน่อยฝาก อันนี้หน่อยอันนี้ สถาบันเดียวกันนะอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยจบที่ไหนมาวะอย่างเงี้ยนะครับจบสถาบันเดียวกันโอเคเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรเงี้ยนะครับตั้งแต่การนำเข้ามาละนะครับและชื่อมันก็จะตรงข้ามกับระบบคุณธรรม แล้วก็ระบบอุปถัมภ์เนี่ยมีอีกหลายชื่อ ระบบชุบเลี้ยงเนี่ยโอ้โหอันนี้ค่อนข้างภาษาที่ไม่ค่อยจะงามนะฮะ ระบบพรรคพวกเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยจะงาม นะครับ ระบบเล่นพวกโอ้โหชื่อแต่ละชื่อแปลเป็นไทยนี่ ไม่น่าดูชมเลยนะครับระบบคนพิเศษนะครับ ภาษาอังกฤษยังน่าดูชมนะ favoritism นะระบบชอบ ความชอบอะไรเงี้ยนะครับ แต่ครั้นี้ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า patronage system เนี่ย มันมีข้อดีของมัน เช่นกันเพราะนั้น ผู้บริหารนะครับตั้งแต่ระดับต้นจนระดับสูงเนี่ยไม่ควรละเลยระบบอุปถัมภ์นะครับมันต้องใช้นะครับ 1. การบริหารงานบุคคลการบริหารกำลังคนเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะบางครั้งเนี่ย ช้าไม่ทันกิน โอ้โห โควิด กว่าจะ ต้องการคนมาดูเรื่องโควิดอะไรมากมายนะครับ ตอนนั้นไม่หาตอนนี้ โควิดซาอะไรไปหมดแล้ว นะครับ ก็ เพิ่งมาให้รางวัล ว่าพวกที่ทำงานโควิดก็ได้เป็นข้าราชการกันไป ผมว่าค่อนข้างช้านะครับช้ามากนะครับที่จริงถ้าล่อตั้งแต่ตอนนั้นเอ้าใคร มาทำโควิดนะครับจะได้เป็นข้าราชการโอ้โหมากันตรึมนะครับ ตอนนั้นขาดแคลนนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ได้ตลอดเวลา นะครับเพราะว่าไม่ยึดกฎระเบียบอะไรมากมายนี่ไม่ได้ยึด อะไรมากมายนี่นะครับ มันก็เปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ได้ตลอดเวลา เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ระบบบริษัทหรือว่าอะไรที่มีเจ้าของคนเดียวบริหารงานเนี่ยมันดีกว่าระบบราชการมันคล่องตัวนะครับ ความเป็นพรรคพวกเดียวกันทำให้มีความขัดแย้งในองค์การน้อยนะครับก็พูดอะไรไปก็พี่พูดอะไรไปน้องก็ทำหมดอ่ะมันก็ไม่ค่อยขัดแย้งกัน นะครับหัวหน้าครับอันนี้ไม่ถูกนะครับในโอกาสจะพูดอย่างนี้มันก็มีน้อย พี่สั่งอะไรน้องก็ครับครับนะครับโอเค แล้วเขาก็บอกว่าระบบอุปถัมภ์เนี่ยเหมาะสมกับงานบางลักษณะ เช่น งานเกี่ยวกับความลับ นะครับต้องการเชื่อใจอ่ะ กูเชื่อใจมึงกูต้องส่งมึงไปทำงานนี้นะครับ โดยเฉพาะฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับท่านนายอำเภอนี่ จะมีงานเรื่องความลับเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรถ้าไม่ใช้เด็กของเราไปเนี่ยความลับก็รั่วไหลสิจะไปจับยาบ้ายาไออะไรความลับก็รั่วหมดไอ้นั่นมีความสามารถอย่างเดียวแต่มันไม่ ศรัทธาในเราเราไม่เชื่อใจมันมันก็ไม่เชื่อใจเรามันความลับก็อาจจะหลุดลอยออกไปนะครับ ความมั่นคงนะครับโดยเฉพาะฝ่ายของทางอำเภอฝ่ายปกครองเนี่ยมันมีฝ่ายความมั่นคงอยู่นะครับ เรื่องความมั่นคงชายแดนก็แล้วแต่ความมั่นคงหลายๆอย่างนะครับมันต้องใช้ พวกกันนะครับหรืองานการเงินเป็นต้น นะครับ เป็นไงครับเอาคน มีความสามารถไปเห็นไหมครับมีข่าว นะครับ กรุงไทยคอร์ปอเรท นะครับของท้องถิ่นนะครับ เป็นไงครับความรู้ความสามารถทั้ง3คนเลยนะครับ นักวิชาการการเงินโอ้โหได้สอบได้ดีเด่นเลยผอ.คลังดีเด่นเลย นะครับ ปลัดดีเด่นเลยนะครับแต่เป็นไงครับ ร้อนเงินหรือว่ามีปัญหาส่วนตัวก็โกงสิครับนะครับ e-corporate เอากดเข้า ส่วนตัวเนี่ยนะครับเพราะนั้นงานลักษณะนี้เนี่ยนะครับมันต้องใช้ระบบอุปถัมภ์บ้างเชื่อใจ ระบบอุปถัมภ์เน้นความเชื่อใจ ก่อนจะเชื่อใจกันได้ต้องโอ้โหผ่านร้อนผ่านหนาวกันมานะครับ ต้องยอมรับว่าผู้บังคับบัญชาที่ใช้ระบบอุปถัมภ์เขาไม่ได้โง่นะครับเขาไม่ได้โง่ แต่บางครั้งเขาต้องการงานความลับงานความมั่นคงงานการเงิน โอเค พอคราวนี้ขั้นที่2พฤติการของโจทย์ พฤติการของโจทย์บอกว่า ให้ไอคนเนี้ยไปลงทำภารกิจสำคัญ โอเคถ้าภารกิจสำคัญอย่างเดียวนะ พอจะตอบคนมีความสามารถสูงสุดหรือชำนาญพื้นที่ได้ แต่มันมีพ่วงท้ายมา เป็นความลับด้วย และต้องการให้ได้ผลสำเร็จตามที่ขั้นคาดหวังด้วยนะครับเหมือนใช้มือปืน ปืนไปยิงเนี่ย <coughs> เชื่อใจไอ้นี่ <coughs> ต้องฆ่าให้ตายใน เม็ดเดียวให้ได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นมันมี2 wording 2 keyword นี้ขึ้นมา ทำให้ พฤติการของโจทย์ในข้อนี้โน้มเอียงไปในเรื่องของ ผู้บริหารต้องใช้ระบบ อุปถัมภ์หรือ Patronage System แล้วล่ะเพราะมันมี wording ความลับเข้ามานะครับเป็น keyword นะครับ ขั้นที่3ก็นำมาวิเคราะห์ตัวเลือกในข้อสอบจริงดังนี้กไข่ คนที่มีความสามารถสูงสุดเป็นเรื่องของระบบคุณธรรมครับหลักความสามารถ ตัดออกไป นะครับ ไม่ควรกา คนชำนาญพื้นที่นะมันเป็นเรื่องของความเหมาะสมเลย เป็นระบบคุณธรรม หลักความเหมาะสมนะครับอันนี้ผมพิมพ์ผิด นะครับเดี๋ยว ในชีตจริงๆเดี๋ยวแก้ให้นะครับหลักความเหมาะสม อันนี้ก็ไม่ควรกา นะครับ ขอไข่กับคอควายเป็นระบบอุปถัมภ์ทั้งคู่ คนที่สั่งงานได้ง่ายกับคนที่ท่านไว้ใจเอาละสิ เอาละท่าน หยุด stop ไว้แล้วก็เอาไป ลองไปเลือกสิเมื่อกี้อาจจะเลือกผิดมาแล้วอันนี้เหลือสอง choice เหลือ choice เดียวฉันเลือกถูกไหม นะครับ สั่งงานง่ายกับไว้ใจเอาอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับหยุดไปก่อนแล้วไปกาก่อนแล้วก็มาฟังเฉลย นะครับ โอเคถือว่าท่านหยุดมาแล้วแล้วก็มาฟังเฉลยนะครับขั้นตอนที่4นะครับตัดสินใจเลือก choice ระหว่างคนที่สั่งงานได้ง่าย กับคนที่ท่านไว้ใจนะครับเมื่อพิจารณาจาก keyword ของโจทย์ ลงทำภารกิจสำคัญครับ แล้วก็ต้องให้ได้ ผลสำเร็จตามที่ท่านคาดหวังครับ เพราะนั่นคนที่สั่งงานได้ง่ายไม่น่าจะเหมาะ มันง่ายก็จริงนะครับ สั่งง่ายก็จริงแต่มันอาจจะไม่สำเร็จนะครับมันสั่งง่ายมันไปครับ แต่มันไม่สำเร็จ นะครับเพราะนั้นท่านควรกาคนที่ท่านไว้ใจเพราะ นะครับ คนที่ท่านไว้ใจเนี่ยมันตรงกับทฤษฎี อุปถัมภ์และตรงกับสถานการณ์ของโจทย์คือเราต้องการผลสำเร็จด้วย จึงต้องใช้คนที่ไว้ใจความไว้ใจเกิดจากความเชื่อถือในฝีมือที่เห็นฝีมือมันมาละ เห็นความสามารถมันมาละและสิ่งอื่นๆ ที่ผู้นั้นมีนะอันนี้ ใช้หลัก put the right man on the right job เลยนะครับ คือมันมีซ่อนอยู่มี เรื่องของระบบ อุปถัมภ์มาเป็นตัวตั้งก่อนแล้วก็เรื่อง put the right man on the right job เนี่ย <coughs> สอดแทรกเข้ามา ก็จึงเลือกสั่งคนที่ท่านไว้ใจได้แน่นอนครับภารกิจสำคัญนะครับเพราะ ผ่านการเชื่อถือในฝีมือผ่านการอะไรของมันมาอยู่แล้วท่านจะเห็นว่า <coughs> ดังนั้นเนี่ย ท่านนายอำเภอเนี่ยชอบเอาปลัดที่เขาไว้ใจเนี่ย เอาติดตัวไปด้วยติดไม้ติดมือไปด้วยย้ายไปอำเภอโน้นก็ไปถึงแม้แต่ระดับปลัดจังหวัดหรือ รองผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดก็เอาหน้าห้องเดิมๆน่ะไปด้วย เพราะคงเอาไปทำงานประมาณนี้มั้ง ความลับ ความมั่นคง งานการเงินฮิวอันนี้ผมไม่รู้นะงานการเงินเขาไปทำอะไร นะครับ โอเคนะครับก็ หากตอบขอไข่คนที่สั่งงานได้ง่ายก็ได้ 0.75 คะแนนเพราะตรงกับทฤษฎีระบบอุปถัมภ์รองลงมานะครับแต่คะแนนน้อยลงเพราะยังไม่ครบประเด็นในเรื่องของ ผลสำเร็จอาจจะไม่สำเร็จตามที่ท่านคาดหวังนะครับส่วนใครที่เลือกตอบข้อกอไก่กับข้ององู นะครับเป็นเรื่องของระบบคุณธรรมท่านก็เอาคะแนนไปแบบคุณธรรมนะครับ 0.5 กับ 0.25 คะแนนนะครับ ข้อสอบข้อต่อไปผมก็จะทยอยเฉลยนะครับประมาณ 3-5 วัน นะครับต่อ1ข้อเพราะถ้าหากเฉลยมากกว่านี้เนี่ยจะมีสำนักติวอื่นๆนะครับมันมีจริงๆนะครับนำใช้คนมาสอดแทรกแอบติวกับผมแล้วก็ปิ้นไปแล้วก็ไปรวมเอกสารเป็นเล่มขายพรุ่งนี้วางจำหน่ายละอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาเอาไปรวมเล่มได้ยากนะครับ ผมก็จึงจะเฉลยข้อสอบอย่างเงี้ยไป เพราะว่าเนี่ยหลายสำนักติวนะท่านไปดูเถอะเขาจะกักไปไว้บอกว่าเดี๋ยวพอใกล้สอบ เดี๋ยวใกล้สอบจะมีแนวข้อสอบจริงๆเดี๋ยวใกล้สอบจะมีทีเด็ดใกล้สอบอย่างนี้เพราะอะไรเพราะรอพวกนี้ แต่ทำไมผมมีตรงนี้เพราะว่าผมเข้าไปสอบจริงๆ ผมก็เก็บมาแล้วก็ผมก็ เอา มาตีความเอามาวิเคราะห์ เอามาอันนี้จริงๆนะครับผมเลยมีนะครับแต่สำนักอื่นเขาไม่มีข้อสอบตรงนี้นะครับแล้วก็ มันก็ต้องมาอาศัยอย่างเงี้ยดูดกันไปนะครับ ก็สมัครวันนี้ก็เพียง 2,000 บาท ผมติวเรื่อยๆอยู่แล้วไม่ต้องรอ ใกล้ๆสอบเดี๋ยวมีนั่นมีโน่นเดี๋ยวมีเทคนิคพิเศษเดี๋ยวมีทีเด็ดมาใกล้ๆสอบไม่มีใกล้สอบแล้วครับสำหรับป.เอกนี่คือนั่นนี่อะทีเด็ดของผมนี่แหละสุดยอดของผมนี่แหละหมดไส้หมดพุงของผมแต่มันทยอยมาแล้วก็ทุกๆข้อนี้ท่านเอาไปใช้กาข้อสอบได้เลยนะครับ 2,000 นี้ท่านได้หนังสือ2เล่ม ท่านได้ โหลดในห้องติวอีกสีเหลืองนะครับและเข้าห้องสีชมพูก็คือห้องนี้ห้องที่มี ตอนนี้เป็นเลข2หลักแล้วเป็นข้อที่10แล้วนะครับ ตั้งใจว่าจะมี50ข้อด้วยกันโอ้โหถึง50ข้อนี้ท่านก็คือถ้ามันยังไม่สอบมันก็เราก็จะค่อยๆประณีตสอนกันไปแบบนี้ยาวๆเรื่อยๆทีเด็ดตรงๆเป็นข้อเป็นข้อเรื่อยๆแต่ถ้ามัน ใกล้สอบสายบริหารและอำนวยการท้องถิ่น งวดเข้ามาแล้วเนี่ยบางทีอาจจะมาเป็นชุด วันละ5ข้อ 2-3 วันไปมาอีก5ข้อเนี่ยเพื่อให้มันครบ50ข้อเร็วๆแต่ตอนนี้อย่างที่ผมว่าผมต้องการสงวนไม่อยากให้สำนักอื่นเนี่ยเอาไปลอกได้อย่างรวดเร็วนะครับ สรุปมี4ห้องติวเน้นๆเพียง 2,000 บาทโอ้โหถูกมากนะครับ อย่างที่ มีคอมเมนต์ ลูกศิษย์ ที่ประทับใจผมมากเขาก็คอมเมนต์มาบอกว่าสมรรถนะเนี่ยบางคนเนี่ย บอกไม่ต้องอ่านก็ได้ไม่ต้องติวก็ผ่าน มันก็จริงแต่ผมได้ติวกับอาจารย์แล้วผมว่า ติวดีกว่า และต้องได้ลำดับที่ดีกว่าแน่นอนอันนี้คิดบวกครับคิดบวกนะครับ เพราะว่านะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับผอ.คลังที่ผ่านมาใช่ไหมครับ อันดับ1ถึง 1,500 กว่าท่านไม่ต้องไปลุ้นเป็นคนที่ 1,500 อาจจะโดนเขาเสียบอย่างเงี้ยนะครับ เพราะท่านสอบไปที่ต้นๆไปซะดีกว่าแต่ท่านไม่ติวมันก็จะอยู่ หลังๆคนที่ติวนะครับ ทฤษฎีที่ไม่เคยอ่านอาจารย์จัดเต็มทุกบรรทัด จัดเต็มไหมครับผมจัดเต็มนะครับ ผมเชื่อมั่นและมั่นใจครับว่าศิษย์ป.เอกต้องมีที่1แน่แน่ครับ ผมก็มั่นใจเช่นนั้นครับมีแน่นอนครับแล้วก็มีทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ผ่านแน่นอนมีติวกับผมมีที่1แน่นอนผมก็หวังไว้อย่างนั้นแล้วก็หวังไว้ว่าจะมีทั้งที่1ทั้ง สายบริหารและอำนวยการท้องถิ่นและ ที่1ทั้ง สอบ เข้าเรียนนายอำเภอนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังครับสำหรับคนที่อยู่นอกห้องติวก็จะพบกันใหม่ข้ออะไรไม่รู้นะครับแต่ คนที่อยู่ในห้องติวก็พบกันใหม่ข้อ11ซึ่ง ตอนนี้ผมเริ่ม ว่างเว้น จากการติวคอร์สอื่นๆแล้วนะครับก็สมรรถนะก็ จะค่อนข้างประณีต มีส่งพลังให้ท่านเต็มที่แล้วก็ ทำ5วันไหนอาจจะ โพสต์มา1ข้อเพื่อให้เสร็จ โดยเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพ แต่ทั้งนี้ก็ต้องดูระยะเวลาการสอบด้วยนะครับ อย่างที่ผมว่า นะครับกลัวสำนักอื่นสูบไปเหมือนกันโอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่อยู่ในห้องชมพูเนี่ย นะครับ ไปศึกษาพื้นฐานจากห้องฟ้าห้องเขียวห้องเหลืองให้ดี พอมาถึงห้องชมพูเนี่ยมันจะง่าย ทฤษฎีพวกนี้ผมก็จะเอามาจาก ห้องฟ้าห้องเขียวห้องเหลืองทั้งนั้นแหละนะครับ แล้วก็เอามา matching กับข้อสอบ ที่ ออกสอบล่าสุดมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วรอบหน้าก็คงจะเป็นแบบนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังนะครับ ท่านใดที่สนใจติวกับปลัดเอดก็ทัก inbox เข้ามาได้นะครับปลัดเอดเคาะติวสอบราชการนะครับ inbox เข้ามาเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ